ไม่เคยรู้เลยว่าแย่ขนาดนี้
มันแย่ขนาดนี้ ไต้ฝุ่นคริมสันจีนเก่งติดอันดับ ประกอบขึ้นที่ฉามโจวไทเทเนียมล้วนๆไม่ผสมโลหะเครื่องยนต์ดีเซลห้าสิบแรงต่อเส้นนักสู้ฝีมือขั้นเทพ นักขับคือสามพี่น้องเหวยตังแฝดสามคนพื้นที่ พวกเขาป้องกันท่าเรือฮ่องกงไว้ได้ทั้งหมดเจ็ดรอบโดยใช้เทคนิคแบบใบมีด
อ๋อใช่ใช้เทคนิคสามแขน
ได้ผลชะงัดมาก หุ่นรุ่นเก่านั่น ที เก้าสิบ ตัวสุดท้ายเชอร์โนอัลฟา มาร์คหนึ่งรุ่นแรกสุดเยเกอร์ที่หนักสุดและเก่าสุดที่เราใช้แต่อย่าได้ประมาทไปมันคือสุดยอดหุ่นสงครามและสองคนนั้นซาชากับอเล็กซิสไคดานอฟสกี้
ใช่เคยได้ยินชื่อหน่วยลาดตระเวนกำแพงไซบีเรียน
ทุกอย่างราบรื่นในช่วงหกปีของพวกเขาหกปี
เชอร์โนอัลฟาเข้าจอดที่สถานีห้า รับแจ้งทีมงานทั้งหมด
เฮิร์บ ครับ ขอต้อนรับทั้งคู่สู่ฮ่องกง
รอตรงนี้แหละ
แม็กซ์มานี่มา จำกันได้ไหม
อย่าน้ำลายยืดใส่คุณโมริเลย เจ้าตัวนี้เห็นสาวสวยเป็นไม่ได้หื่นทุกที
ราลี่นี่คือเฮอร์คิวลิสเฮนเซนเพื่อนเก่าจากมาร์กหนึ่งที่เคยโด่งดัง
ผมรู้จักคุณดีเพื่อนเราเคยสู้ด้วยกัน
ใช่แล้วครับหกปีก่อนผมกับพี่ชายผมตอนนั้นมีเยเกอร์สามตัว
ใช่แล้วมะนิลาเสียใจด้วยนะเรื่องพี่ชาย
ขอบคุณครับ
เฮิร์กกับชักลูกชายเขาจะเป็นคนขับสไตรเกอร์ยูเรกา
เยเกอร์ที่เร็วที่สุดในโลกตัวแรกและตัวเดียวของรุ่นมาร์คห้าออสเตรเลียปลดประจำการก่อนซิดนีย์ถูกโจมตีหนึ่งวันและโชคดีที่เรายังอยู่
ใช่และนี่คือหุ่นตัวหลักของเรา
เดี๋ยวตัวหลักอะไรนะคุณยังไม่ได้บอกว่าให้ผมมาทำอะไร
เราจะเข้าจู่โจมรอยแยกเราจะติดหัวรบนิวเคลียร์ความร้อนหนัก สองพันสี่ร้อย ปอนด์บนหลังสไตรเกอร์ แรงระเบิดเท่ากับ ที เอ็น ที หนึ่งจุดสอง ล้านตันและคุณ กับอีกสองเยเกอร์จะคุ้มกันพวกเขา
นึกว่าเราเป็นแค่หน่วยใต้ดินเอาของใหญ่อย่างนั้นมาจากไหน
เฮรัสเซียพวกนั้น พวกเขาหาได้ทุกอย่าง เฮิร์กไปกันดีมั้ย
ดีใจที่คุณกลับมานะ
ขอบคุณครับ
ฉันจะพาคุณไปดูเยเกอร์นะ
คุณโมริ ขอเวลาสักครู่ได้ไหมครับ ผู้การครับ เราเคยโจมตีรอยแยกแล้วมันไม่ได้ผลไม่มีอะไรผ่านได้มีอะไรใหม่เหรอ
ผมมีแผนเตรียมตัวให้พร้อมแค่นั้น ไปเถอะเฮิร์ก แม็กซ์มานี่
เจ้าหน้าที่เด็กๆไปรายงานตัวที่ชั้นห้า
ศูนย์ลบออกด้วยสอง x y ลบออกสอง r e q แรกเริ่มไคจูโจมตีห่างกัน ยี่สิบสี่ อาทิตย์ แล้วก็ สิบสอง แล้วก็ หก แล้วก็ทุก สอง อาทิตย์ ครั้งสุดท้ายที่ซิดนีย์คือหนึ่งอาทิตย์ อีก สี่ วันเราอาจเห็นไคจูทุก แปด ชั่วโมง จนกระทั่งมันจะมาทุก สี่ นาที ผู้การครับเราจะเจอความถี่คูณสอง ภายใน เจ็ด วัน
คุณกอลิบ ผมจะหย่อนระเบิดนิวเคลียร์ความร้อนหนัก สองพันสี่ร้อย ปอนด์ผมต้องการมากกว่าการคาดการณ์
งั้นเออ นั่นคงเป็นปัญหาแล้วเพราะว่าเขาคงให้อะไรคุณมากกว่าการคาดการณ์
อย่าย้อนซากไคจูข้ามมาฝั่งผมคุณรู้กฎดีไม่รู้จักหยุดหย่อนรับไม่ได้แล้ว
หยุดพูด เข้าเรื่องหน่อย
ตัวเลขไม่เคยโกหก นักการเมืองบทกวีคำสัญญาโกหกทั้งนั้น ตัวเลขเชื่อถือได้เสมือนหนึ่งความจริงของพระเจ้า
ว่าอะไรนะ
ขอผมพูดให้จบก่อนได้ไหม เราต้องเจอความถี่คูณสอง จากนั้นไม่นานก็คูณสามแล้วก็สี่
แล้วเราก็จะตาย
แล้ว
เข้าใจแล้ว
นั่นแหละใช่ ตอนนี้ถึงเวลาบอกข่าวดีของเรา นี่ คือจักรวาลเรา และนี่ คือของพวกมัน นี่เรียกกันว่าช่องผ่านเส้นทางระหว่างรอยแยกกับเราเราเรียนรู้จากพลังงานนิวเคลียร์ผมคาดว่าเมื่อไคจูออกมาถี่มากขึ้น มันจะบังคับให้รอยแยกเปิดค้างเอาไว้และจะเปิดอยู่นานพอที่จะส่งอุปกรณ์เข้าไป เพื่อทำลายโครงสร้างของมัน
ใช่ตอนนี้แหละที่ผมต้องขอขัดจังหวะถ้าเป็นผมผมคงไม่อยากไปที่นั่นแน่ถ้าข้อมูลยังมีจำกัดอย่างที่คุณว่า
นิวตันอย่าทำให้ตัวเองขายหน้า
นั่นคือที่ผมกำลังจะบอกฟังผมก่อนสักครู่ได้ไหมได้โปรด ทำไมเราตัดสินไคจูด้วยการวัดระดับล่ะ เพราะว่าแต่ละตัวต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างนั้นน่ะเหรออย่างตัวหนึ่งเหมือนฉลามอีกตัวหนึ่งเหมือนปลา
ดอกเตอร์ไกสเลอร์ ช่วยเข้าประเด็นหน่อย
ใช่
ประเด็นคือผมไม่คิดว่าพวกมันจะแตกต่างกันเลยนี่พวกนี้คือตัวอย่างที่ผมสะสมเอาไว้ ชิ้นนี้เก็บมาจากซิดนีย์ส่วนนี่ผมเก็บได้จากมะนิลา เมื่อหกปีก่อน ดี เอ็น เอ ของพวกมันตรงกันเป๊ะยิ่งกว่าเป๊ะซะอีก พวกมันถูกโคลน
และนั่นก็คือตอนที่เขาเน่ะเสียสติไปแล้ว
มีอะไรเกี่ยวกับไคจูมากกว่าที่เราเข้าใจและเราเพิ่งจะสัมผัสแค่ผิวหน้าของมัน นี่เป็นชิ้นส่วนสมองของไคจู แต่น่าเสียดายที่มันเสียหายมันอ่อนแอไปนิดแต่ยังมีชีวิต ผมคิดว่าจะดึงข้อมูลจากมันด้วยการใช้เทคโนโลยีเดียวกับการเชื่อมสองนักขับเยเกอร์ด้วยสะพาน คุณลองคิดดูนะผมสามารถที่จะ บอกคุณได้อย่างหมดเปลือกว่าจะพารอยแยกเข้าไปได้ยังไง
คุณกำลังแนะให้เราเชื่อมต่อกับไคจูอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่กับไคจูทั้งตัวแค่เสี้ยวหนึ่งของสมองมัน
แรงดันประสาทมันสูงเกินกว่าสมองมนุษย์จะรับไหว
ผมเห็นด้วย
ผมไม่เห็นด้วยคือ
กอลิบช่วยส่งข้อมูลของคุณให้บนโต๊ะผมด่วนที่สุด
ครับผม
ไม่นะแต่ว่าของเขาเน่ะมันตอนนี้มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุดเลย
ขอบคุณนิวตัน
นี่นิวตันผมรู้ว่าคุณอยากให้ตัวเองคิดถูกจะได้ไปเสียเวลาที่เป็นพวกคลั่งไคจูแต่ว่ามันไม่ได้ผลหรอก
นะคุณ มันมันต้องได้ผลนะเฮอร์แมนและผมจะบอกให้อีกอย่างหนึ่งนะ โชคจะเข้าข้างคนกล้าเพื่อน
ได้ยินแล้วนี่พวกเขาจะไม่ให้อุปกรณ์และถึงให้คุณก็ต้องตาย คุณต้องตายเพราะมัน
หรือไม่ก็กลายเป็นคนดัง
อยู่นั่นไงล่ะ
โอ้พระเจ้า ดูมันสิ ยิปซีเดนเจอร์ โอ้ มันสวยมากเลย ดูเหมือนของใหม่
ดียิ่งกว่าใหม่ ติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์คู่ซะด้วย ไม่เหมือนใครที่ไหนในโลก
เป็นมานานแล้ว
ชอบหุ่นตัวเองไหมหนุ่มเบคเฮด ตัวเป็นเหล็กกล้าไม่ผสมไฟเบอร์ สี่สิบ แรงต่อเส้น แรงขับ hyper ทุกส่วน รับสัญญาณเชื่อมต่อรุ่นใหม่ด้วย วันนี้สิ
อ่าเทนโดดีใจที่เจอกันอีกเพื่อนรัก
ดีใจเหมือนกันน้องชาย เหมือนวันเก่าๆเลย <laughs>
เล่าเรื่องของคุณหน่อยสิ เรื่องฟื้นฟูเยเกอร์แนะนำคนเก่าอย่างผมเนี่ยไม่น่าใช่เหตุผลนะ คุณเป็นนักขับอะ
ไม่ ยังไม่ใช่ แต่ฉันอยากเป็นยิ่งกว่าอะไร
คะแนนโปรแกรมจำลองเหรอ
ห้าสิบเอ็ดรอบผ่านห้าสิบเอ็ด
ว้าวเก่งมากนี่ แต่คุณไม่ได้อยู่ในการคัดเลือกพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ได้เข้า ผู้การคงจะมีเหตุผล
ใช่เขามีเสมอแหละจริงไหมแต่คะแนนห้าสิบเอ็ดผมว่าไม่น่ามีเหตุผลอะไรอีก
หวังว่าคุณคงยอมรับการเลือกของฉัน ฉันศึกษาเทคนิคการสู้และแผนของคุณมาแล้ว แม้แต่ ที่阿拉斯ก้า
แล้วคุณคิดว่าไง
ฉันคิดว่า คุณคาดเดาได้ยาก คุณติดนิสัยเบี่ยงเบนเทคนิคการต่อสู้ และคุณก็ชอบเสี่ยง คุณทำให้ตัวเองกับทีมของคุณต้องบาดเจ็บ ฉันไม่คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับภารกิจนี้
ว้าว ขอบคุณที่บอกกันตรงๆ คุณอาจพูดถูก แต่สักวันหนึ่งเมื่อคุณเป็นนักขับคุณจะเห็นเองว่าในสงคราม เราต้องตัดสินใจ และเราต้องยอมรับผลที่ตามมา นั่นคือที่ผมพยายามทำ